Click to join นะครับ
ไม่เอาฟอโบกแล้ว
นะครับผม <laughs>
Limit Breaker นี่คืออะไรวะ
ไอ้โบ๊บนั่นแหละดีแล้ว เราต้องการกระสุนครับ
หรอ
นี่ครับเราจะมาโชว์คิดเลนฟิลคอสตูม2นะครับ <laughs> ไม่ใช่แล้ว
<laughs> ทำออก
<laughs> ทำออกนะครับ
โอ้ให้โชว์บ้างโอ้โหไอ้ดาวของคาตูมหนึ่งแหมเชอรี่ก็มีเจ๊ก็มี
เรา เชอรี่เบอร์กินนะครับ แต่เราคิดว่าเราควรจะเล่นเจคดีกว่านะครับ แม่งเป็นอะไรที่เพ้อมากครับ ผมอยากเล่นบูลลี่ครับ อยากอะโจ้
เอ้ยคนมี time bonus เยอะๆต้องเก็บเวลานะ
ครับ แต่ผมว่าควรจะ go for โบมากกว่านะครับ <laughs>
โอเคโอเค
เราเป็นอะไรเราไม่เล่น costume หนึ่งครับ
ฮะ
ทำไมเราไม่เล่น costume หนึ่งกันครับ
ดาคาตูมหนึ่งแม่งกากอ่ะ มีแค่ปืนกลกับ snipe และ snipe มันก็กระเทาะเปลือกไอ้อะไรวะ ไอ้ตัวใหญ่ไม่ได้อ่ะเออ
<laughs>
แม่งโคตรสิง
ต้องใส่อะไรเพียสนี่แวนนี่ไหม
โอ้ snipe เพียสนีแวนนี่นัดเดียวเอาอยู่แม่งโคตรโหด
เพียสนี่แวน
กดเกิดข้างบนใช่ไหม
เจอบน
ดีแล้วจะได้ จับเอาเวลาเยอะ แตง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 
อาถึงกับเชี่ยเลยนะครับ เจเขาเป็นอะไรที่หยาบมากกำโทษแล้ว
เอ๊ะด่านแม่งก็นี่เหมือนเดิมอ่ะ เสียงเพลงเหมือนเดิม
เจเขาเป็นอะไรที่หยาบมากครับ บอกตรงๆนะครับ ไม่ใช่บอกตรง <laughs>
บอกตรงๆ
บอกตรงๆว่าแหลก จริง
อ๋อ
ๆนี่นะ
อ๋อ
โจ
โชว์
เราจะมาสวมบทบุรีกันนะครับ
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ละ
กระสุนหมด ผมโอ้กูใช้อะไรที่ กระสุนเปลืองมาก
นะครับแม่
เอาไฟไปแล้ว
เราต้องกระโดดมาเก็บระเบิดไฟก่อน นี่นะแม่มันจะอยู่ไม่ได้ครับ ไอ้เฮียนี่ก็ต้อนรับกูจังเลย
อ๋อ อ๋อ
ส่วนตัวผมต้องวิ่งไปเก็บ ไอ้เฮีย ทนไม่ได้แล้ว มึงจะทำอะไรกูวะ
กูยังไม่ได้ขึ้นข้างบนเลยเนี่ยกูอยู่แต่ข้างล่างไอ้ช็อต
อะไรนะ
ใจเย็นดิ
อ้าว เผลอไปยิงระเบิด
ถังระเบิด ขึ้นสีเหลืองๆนี่รู้เลย
<laughs> เป็นอะไรที่เพอมากนะครับ perfect เลย
perfect เลย
โอ้จอร์ดมันจอนมาก กำ นี่แน่สไลด์ครับถึงที่ถึงสิ้นหมาย
ขึ้นละเอ้ย snipe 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 เคลียร์ snipe ให้หน่อยโอ้โห
โอ้ my god ผมไม่ว่างครับผมเก็บของอยู่ครับแต่พวกนี้มึงก็เลิกยิงกูได้แล้วนะครับซึ่งตอนนี้กระสุนกูหมดครับ
หลบคอ โอ้ snipe แม่งส่องแม่นเหลือเกิน
ไอ้สัส
คือประเด็นส่องมาจากข้างบน
สงสัยเจ๊กูต้องเป็นบูลลี่แล้วแหละ
แม่น
ไอ้สัส มึงจะทำไมฮะอุ้ย
เอ้ย28 combo แล้วโอ้ย 9ให้ได้ก่อนมันจะหมดแล้วนะ
เข้าหน้าเลย นี่ครับได้แล้วเนี่ย
โอเคครับ
นี่เนอะสมบทบุรีครับ แม่งโหดสัตว์อ้าว นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ปะโช
โอ้แสงแม่งมีเยอะอัดแม่ง
พอแล้วครับผมว่าผมเล่นปืนดีกว่านี่เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ปาแสงเล่นครับ ไม่ต้องแปลกใจเอาไปอีกดอก
โอ้มึนกันทุกคนเลยครับปวดตากันยังเลย แต่ละคนนี่นอนดึกกันทุกคนเลยนะครับเนี่ยเจอแสงสว่างทีแสบตาเลย ฮะ
อ้าวรู้จักหรือเปล่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
นะครับแม่
อือหือ
ไอ้ตา
จากน้ำมันมด
มึงจะทำไมครับ
มันน่ะ
ไม่ได้ครับนี่คือการตะลุมบอลครับ
ขึ้นไปข้างบนก่อนดิ
มันคือการอยู่ท่ามกลาง
อุ้ยกระสุนแม่งมี200กว่าอันกว่านั้นน่ะ โอ้แม่งเยอะจัด
เรายังอยู่ท่ามกลางดวงดาวครับเรายังจะ
คือไม่ต้องแปลกใจกระสุนแค่10 นัดแม่งก็เยอะแล้วนะฮะ
<laughs>
เพราะแม่งกระสุนใน Resident Evil หายากมาก
เพราะเราใช้ skill Go for Broke นะครับสุดความยากจน
เออ เข้าสู่ความจนมันเลยรวย
เพราะเราซื้อกระสุนหมดตูดนะครับ
อุ้ยแม่งเอ้ย
โอ้กระเด็นเลยว่ะ กระเด็นเลยว่ะกระเต็นเลย กระเต็นเลยครับผม
อ๋อ
โอ้เจ้า อาจจะ
ไอ้เชี่ย
กระสุนหมดครับ <laughs> ตรง
เป้าอะไรนักหนา
อย่าให้ผมต้องขึ้นนะครับ
อ๋ออย่างนั้น
โอ้
อุ้ยยิงโดนปีก
ผมว่าผมต้องขึ้นแล้วล่ะครับถ้าผมอ่อนอยู่อย่างนี้ผมจะสู้ไม่ได้ครับ
ไม่ต้องขึ้นครับ
ผมว่าต้องใช้อันนี้แล้วครับนี่แน่
เรามีระเบิดชาวล็อก
อาจจะ รู้เลยครับว่ามันจะเป็นยังไง
ระเบิดชาวล็อกไปก็เอาระเบิดนี่ไปกิน
เราเป็นคนแพ้แสงแดดนะครับที่อยู่ความมืดมานาน
ทำให้สตันได้เยอะ ตูมสิตูมเอาแม่ง
นะอุ้ยอุ้ยสไนโอ้ โอ้แขนหลุดเลยครับเจ๊ก ถึงกับปวดกันเลยครับ ลงไปนอนทรุดกันเลย
อย่าแป๊บโอ้ยสไนเหี้ย
ผมว่าผมไม่น่ารอดแล้วล่ะครับ ประเด็นนี้ <laughs> ผมต้องเคาะยากินแล้วแหละ
วะ
กระสุนก็มาเสือกหมดอะไรตอนนี้นะครับ
เจ๊มีตั้ง10 เมตรไม่ใช่เหรอยา
ใช่ครับ ประเด็นก็คือกระสุนหมดครับ <laughs>
กำ กระสุนไรหมด
กระสุนพกครับ เดี๋ยวผมต้องใช้ Elephant Killer แล้วแหละ
อ๋อ
ไปทำไมกูวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยระเบิดระเบิดตัวระเบิด
คิดว่าที่จริงเราไม่ควรจะใช้ Elephant Killer อยากฝากประโยชน์นะครับ แต่มันจำเป็นจริงๆ
แล้วประเด็นคือได้มาแค่5 นัดนะ
<laughs> โอ้ยมี20กว่านัดแล้วครับเนี่ยโอ้โห
อ๋อจริงเหรอ
ครับผม
เฮ้ยทำไมเยอะจังวะ
ผมก็ไม่ทราบครับแต่ที่รู้กระสุนผมหมดครับ
หรือว่าเป็นเพราะว่า go for broke
น่าจะใช่ครับ <laughs> แต่ที่รู้คือกระสุนผมหมดครับ
โอ้
<laughs>
ผมมีเยอะมาก เลือดเหลือกี่หลอดก็บอกนะมีสเปรย์
ไม่เป็นไรครับเหลือยา7 เม็ด <laughs>
ระวังข้างหลังโอ้
Holy shit dude
โห
Holy shit เลยครับเอาละครับตัวใหญ่มาแล้วครับถึงเวลาที่เราต้องใช้
อะไรจะบอกว่า
Elephant Killer แล้ว
เวลาที่เราต้องใช้
เพราะยาก่อนครับเม็ดนึง
กูมีหัวระเบิดทำไมอะ ตุ้มสิตุ้มตุ้มเอองั้นแหละตุ้ม
เดี๋ยวเราก็เจอแล้วครับ Elephant Killer เลยครับ2 ดอกครับ2 เม็ดลงไปนอนครับ
กินวันละ2 เม็ดก่อนเข้านอนนะฮะ
ครับดื่มพิซซ่าแล้วไปตายซะ แต่ที่รู้คือคุณไม่ได้เก็บเวลาที่หนึ่งนะครับเป็นอะไรที่ระยำมากครับผมวิ่งไปเก็บก่อน
ตรงไหนวะ
ตรงบันไดครับ <laughs> คุณหรือผมวะที่ไม่ได้เก็บ แต่รู้คือผมต้องฝ่าวงตัวใหญ่ไปได้ครับ เกาะมึงแข็งแล้วครับ
ตีซอมบี้
เจอ Elephant Killer
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่กูก็ไม่บอกไม่เงย
อ้าวผมไม่รู้ครับ
ไอ้เหี้ยล้อมกูแล้ว
ผมลงมาข้างล่างครับ ผมว่าถึงคราวที่ Elephant Killer ผมจะหมด แต่มันก็ไม่ได้ครับ ผมต้องเจอตาในอีกรอบนึงครับไอ้สัส
เอาตัวใหญ่แม่งตีกันเอง
ครับตัวใหญ่เขาไม่มีสังกัดครับแต่ไม่รู้เขาจะมาตีเราทำไม
อ๋อ อ๋อ อย่างเทพอย่างเทพอย่างเทพ
โอ้โหมันคนกู้ชาติเลยว่ะต่อจุงเบย
เทพ อ๋อ
Elephant Killer ครับ
มึงมาเยอะไปแล้ว
เกาะแตกครับ
กูลงล่างแล้วตอนนี้ ไม่อยู่แล้วครับ โอ้ย ลงมาทำไม
นี่ครับลงข้างล่างครับจะเจอกับประเด็นที่ว่าไอ้เหี้ยมึงดูได้ไงวะ
ถอยไป
นี่แน่ อุ้ยผมก็เจอครับ ไม่ใช่ว่าคุณไม่เจอ ไอ้สัตว์ต้องมาพูด
โอ้โหข้างหลังโอ้
โอ้โห
มันแรปดู
เป็นอะไรที่ระยำหมามากครับผมต้องเพ่นแล้วแหละโดบยาก่อนครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าทีบกูอย่าทีบกู
หนีมาก่อนก็ดีนะครับ
แรป
ตอนนี้คือผมจัด Elephant Killer อย่างจัดเต็มเลยครับ แม้มันจะอยู่ไม่ได้ครับ
มึงมามึงได้เป็นชาวล็อกแน่ เยส192 combo เราเนี่ยไม่ทิ้งห่าง
เราจะคิวตั้งแต่เริ่มเกมกันเลยนะครับนี่
น่าจะใช้ลูกกระสุนหัวระเบิดไปทำไมให้เปลือง ถอยออกมา
เรามาเจอกันที่ชั้นบนอีกแล้วนะครับ เรามาเจอกันที่ทางช้างเผือก
จะว่าไปอีกสักหน่อยเดี๋ยวมันก็มาแหละ กามปู
คงไม่นานเกินรอ มันคงของเขาอย่างนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอีกไม่นานเกินรอได้แล้วอย่าดีกู
มาแล้วแหละครับ ไม่นานเกินรอเลย เนี่ยเหยียบตูดแม่งเลยครับผม
วิ่งนะวิ่งนะ ไปก็ไรไอ้ข้า ฆ่าฉันเถิดฆ่าฉันให้ตาย
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่าไอ้ฮะ
อ๋อ
เมื่อไม่ใยดีเลยทีเนี้ย ฆ่าฉันฆ่าฉัน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แต่ผมว่าผมคิดว่าผมควรหนีเพราะผมเจอกล้ามปู บวกกับอะไรไม่รู้โยเยียเลย
เนี่ย
โอ้ยแต่ข้างหลังผมก็มีนะครับ ทำไมคุณชอบถึงจังเลยครับ
หลังเออมันล้อมทั้งหน้าทั้งหลังเลยเนี่ย
ผมบอกตรงครับ ทำไมผมต้องมาเจอกล้ามปูด้วยครับ
I don't know something
ครับผม ที่จริงผมว่าผมก็ควรจะปาระเบิดอย่างนี้นี่นะครับ <laughs> มันเป็นอะไรที่เพอมากครับ
แน่นอน แน่นอนแน่นอน ไม่ต้องกลัวว่า2 นาทีกับมี50ตัวจะไม่ทันนะฮะแม่งทันแน่ๆ แม่งยังไงก็ทันนะ
แต่ถ้ามันไม่ทันแล้ว
ไม่ทันเราก็หน้าแหกครับ ถอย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 ระเบิดชาวล็อก
แต่ผมคิดว่าผมจะยิง Elephant Killer อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับอ้าวกระเต็นเลยครับ
อุ้ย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 
ผมต้องโดบยาอีกแล้วล่ะครับ <laughs>
ตายครับมึง
คือผมต้องผสมยาก่อนนะครับ
เชิญเลยครับเต็มที่ครับ
หรือจริงไม่ต้องผสมก็ได้มั้ง
ไอ้ข้างบนเปล่าข้างล่างเริ่มเงียบแล้ว
ครับผม แต่ระเบิดมันอยู่แค่ข้างหน้านี่เองนะครับ
กลัวอะไรล่ะ ไอ้เหี้ย ดูเวลาก่อน ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
กาไปกีอะไรกูแล้วครับ
โอ้ยเวลาดูเวลา
แต่ผมว่าข้างล่างมันก็ไม่เงียบแล้วครับเนี่ย แม่เฮฮาปาร์ตี้กันเลย
<laughs> มีฮาวาร์ตี้กันเลยทีเดียว
โอ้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 หลับเลยครับเจกู
มัน
นะครับแม่
ไอสัตว์ลูกซองมาจากไหน
มากูจะพูดลีแล้วโอ้เจ้า นี่แน่
มันไม่เฟี้ยวมันไม่เฟี้ยว
กินเกี๊ยวไม่จ่าย
อ๋อ
อาจารย์เลยครับ
แต่ว่าไปแล้วก็ลืมยิงคอมโบเวลานี่ไอ้เขียวๆอ่ะ ช่างมันเถอะ
นี่แน่กระโดดถีบปั๊บนี่แน่
อ๋อ
จบครับ
โอ้แคทเฟลไปรอบหนึ่งรอบนี้ได้แค่1.7 ล้านเองรอบก่อนได้ตั้ง 2 ล้าน
เป็นอะไรที่กระปกลิงมากครับ เราอย่าไปพูดสิครับ
<laughs>
มันไม่ดีหรอก
ไอ้ยาชาเฉย
นะครับแม่ก็จบลงเพียงเท่านี้แหละ
<laughs>